ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนรับโค้ดเครดิตฟรีกันอีกนะครับผม โค้ดที่เรามีนะครับ เราก็จะแบบ แปะไว้ทางลิงก์ที่เรานะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นโค้ดนะเราก็แปะไว้ทางลิงก์นะครับ ให้เพื่อนเข้าไปดูนะครับ ก็เล่นแต่แต่ละค่ายนะ เล่นได้เฉพาะสล็อตนะครับผมอ่า เรามาดูพวกโปรโมชั่นหน้าเว็บนะครับ มีให้เลือกเล่นมากมายนะครับสำหรับคนที่ฝากตังค์นะ แต่คนที่รับโค้ดเครดิตฟรีก็มาทางนี้นะครับผม อ่า ผมจะใส่โค้ดเข้าไปนะ ใส่โค้ดให้ถูกด้วยนะครับ ใส่ไม่ถูกไม่ได้นะ เพื่อนๆเนี่ยคนไหนว่า บอกว่าโค้ดเต็มหรือไม่ได้รับนะครับผม ให้เพื่อนๆทางแจ้งไปทางแอดมินนะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่ยกเลิกยกเลิกโปรของ เพื่อนๆนะที่แบบเคยสมัครไว้อย่างงี้นะ อ่า ถ้าก็ได้เราก็ มาดูคืนยอดเสียของแต่ละวันนะครับ ผมทำคืนยอดเสียไว้ให้นะ อ่า รับได้ทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่สองทุ่มนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็สวัสดีครับ